เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณฟังคุณผู้ชมระเบิดอีกครั้งที่ปัตตานี
ค่ะ
มันบอกอะไร
อืม
บังเอิญบังเอิญมันเกิดก่อนหน้าสองกันยาสองกันยาคือวันที่คณะพูดคุยสันติสุขชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลไทยของทหารไทยกองทัพไทยนัดหมายกับกลุ่มผู้เห็นต่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเรียกว่าผู้เห็นต่างผู้ก่อความไม่สงบแล้วแต่จะเรียก
อืม
แต่อย่าไปเรียกโจรแบ่งแยกดินแดน
ใช่ค่ะ
เพราะมันจะเป็นของแสลงสำหรับเวทีเจรจา
ใช่ค่ะ ไม่ควรใช้
กลุ่มผู้เห็นต่างนั้นก็ประกอบด้วยหลายกลุ่มย่อยๆด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่ารวมๆเนี่ยเขาเรียกตัวเขาเองว่า บี อาร์ เอ็น มั่งมาราปัตตานีมั่งประมาณนั้นน่ะนะครับ
อืมมาลาปัตตานีบ้าง ค่ะ
รายละเอียดในเชิงเทคนิคในเชิงการข่าวมากกว่านี้ช่างมันเถอะครับข้ามๆไปบ้างก็ได้จับเป็นโครงเรื่องก็แล้วกันนะฮะจับเป็นโครงเรื่องก็แล้วกัน
อืม อ่ะ ก่อนสองกันยา
นะครับ ทีนี้ทีนี้ก่อนสองกันยาต้มกันรุนแรงมากที่ปัตตานีและถึงขั้นไปขโมยรถของโรงพยาบาลมาทำคาร์บอม
อืม นี่แหละค่ะ
หลายคนบอกว่ามันชักจะเยอะนะ
อืมเขาบอก
มันเกินไปแล้วนะ
ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยปัตตานีถือว่าเป็นครั้งครั้งรุนแรงในรอบ สิบสอง ปี
ประมาณนั้นน่ะนะครับ
กลับมาอีกแล้ว
ทีนี้ไอ้ระเบิดออกมาเนี่ยปลายเบรกที่แล้วเอาคลิปคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรมาเปิดให้ชมให้ฟังกันสังเกตอาการของพลเอกประวิตรไหมฮะ
ค่ะ
เครียดนั่นน่ะ
เครียดมาก
เครียดสุดๆเลยนะ
อืม
สุดๆจริงๆแล้วออกอาการเหนื่อยออกออกออกอาการผู้สูงวัยนี่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ ก็อายุเยอะแล้ว
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็นักข่าวก็ถามถึงผลกระทบที่จะกระเพื่อมไปถึงการนัดเจรจากับกลุ่มผู้เห็นต่างสองกันยาอะไรประมาณนั้นที่นี่กลับมาตรงนี้ไอ้ระเบิดปัตตานีเที่ยวนี้เกิดก่อนสองกันยาเนี่ยมันคิดได้หลายอย่าง
อ่ะ มองได้หลายมุมจริงๆนะคะ
เช่นเช่น
เชื่อมโยงไปได้หมดค่ะ
เช่น บางคนมองว่ามีบางกลุ่มในกลุ่มผู้เห็นต่าง
อืม
ไม่เห็นด้วยกับแนวทางการพูดคุย
ค่ะ
แนวทางการเจรจา
อืม
จึงสร้างสถานการณ์จึงสร้างความรุนแรงเพื่อที่จะให้เกิดเงื่อนไขนำไปสู่การล้มโต๊ะการพูดคุย
อืม อืม ล้มดีลที่พูดคุยกันไว้ อืม
บางคนก็มองว่าเป็นไปได้หรือไม่บางกลุ่มที่เป็นตัวจริงเสียงจริงในพื้นที่ออกมาแสดงพลังเพื่อบอกให้รัฐไทยได้รู้ว่าไอ้กลุ่มที่คุณไปเจรจาอยู่น่ะมันไม่ใช่ตัวจริง
ไม่ใช่ตัวจริง นี่แหละ
ตัวจริงคือผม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 
เออ ซึ่งยังไม่ได้ถูกเชิญไปนั่งพูดคุย
กำลังมันอยู่ที่ผม
อืม
พลังมันอยู่ที่ผม
นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะ
ผมจะทำให้มันยุ่งหรือผมจะทำให้มันสงบมันอยู่ที่ผม
อืม
คุณคุยกับใครไม่คุยกับผมคุณไปคุยกับใครคุยผิดตัว
อืม อืม อืม
แสดงให้รู้เลยว่าไอ้พวกนั้นไม่มีน้ำยาคุมสถานการณ์ไม่ได้
อ่า นี่ก็อีกมุมหนึ่ง
เป็นอีกเป็นอีกมุมหนึ่งนะมันก็เป็นไปได้หลายอย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีแนวการวิเคราะห์แนวการสังเคราะห์มองได้เป็นทางที่สาม สี่ ห้าแล้วแต่
อืม
ก็พูดยากเหมือนกัน
ใช่ค่ะสารต้านใต้นะคะตอบลำบากเหมือนกันนะคะ
ก็พูดยากนะ ก็พูดยากนะ ก็พูดยาก
ค่ะ
หรือ เป็นสถานการณ์ในจังหวะที่บังเอิญบังเอิญเนี่ย มาเกิดในจังหวะที่กำลังจะมีการพูดคุยเพื่อสันติสุขสองกันยาพอดี
อืม
ไม่ใช่ความรุนแรงไม่ใช่สถานการณ์ที่เกิดจากการเซตขึ้นมา
อืม
เพื่อให้มีผลกับวันที่สองกันยา
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดของมันเองนั่นแหละแต่บังเอิญมาเกิดในห้วงเวลาเนี้ย
อืม จังหวะจังหวะมันได้พอดี
แล้วแต่
อ่า ก็แล้วแต่จะมองค่ะ
ก็แล้วแต่จะมอง ก็แล้วแต่จะมองนะฮะก็แล้วแต่จะมองนะฮะ
อืม ค่ะ
มองก็ได้หลายอย่างจริงๆ
อืม
เออ แต่ว่าซุ้มเสียงของ พลเอกประวิตรจับได้อย่างหนึ่งถ้ามันยังไม่สงบจะมาคุยกันได้ยังไง
อืม อันนี้ชัด
จะคุยกันจะพูดคุยอะไรกันจะเจรจากันให้มันสงบสงบหน่อยได้ไหมอ่า
อืม อันนี้บิ๊กป้อมบอก
คุณยังวางระเบิดเปรี้ยงปร้างยังยิงปืนเปรี้ยงปร้างแล้วบอกว่าจะมาคุยกับผมเอ๊ะ
อืม
มันแปลกๆนะ
อืม
ผมจับ ผมจับประเด็นจากคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรดังนั้นนะ
บิ๊กป้อม ใช่ค่ะ
คล้ายๆดังนั้น
อืม
ทีนี้คำถามต่อไปก็คือแล้ว รัฐบาลไทยจะเอาอย่างไรต่อ
อืม
กับวงพูดคุยสองกันยาจะคุยต่อหรือไม่คุยบนเงื่อนไขอะไรพักไว้ก่อนอีกหนึ่งประเด็นก็คือจะปรับกลไกและปรับกระบวนการของรัฐในการกุมสภาพพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันอย่างไรหลังจากเกิดความสูญเสียอย่างรุนแรงที่ปัตตานี
เจรจา อืม ใช่ค่ะ
ไปฟังคลิปดังต่อไปนี้สักนิดไหมครับพลเอกประวิตรพูดถึงพูดถึงรัฐบาลส่วนหน้า
ใช่ค่ะ พูดถึงรัฐบาลส่วนหน้าที่จะไปประจำอยู่ในพื้นที่ภาคใต้มีอำนาจสั่งการต่างๆนะคะ
โอเค
ไปฟังดูว่าเป็นยังไงค่ะ
โอเค
เชิญค่ะ
ถ้าสมมุติว่ายังเป็นอย่างนี้อยู่เดี๋ยวผมจะลงให้ให้เข้มงวดให้มากขึ้นนะนะวางมาตรการต่างๆนะครับในเรื่องของการดูแลให้ประชาชนของเราปลอดภัยมากขึ้นในพื้นที่
ต้อง ต้องมีตั้งส่วนหน้าอะไรจากรัฐบาลนะฮะ
นะครับ ต่อไปต่อไปคงจะต้องมีนะฮะต้องมี
คือ ส่งคนวนวนลงไป
ส่งคนลงไปดูฮะ ฮะ
หรือว่าตั้งใครคนใดคนหนึ่ง
ต้อง อ่าใช่ใช่ต่อไปในอนาคต
หรือว่าจะวน อืม
ในอนาคตกำลังทำอยู่ผมกำลังปรับอยู่
อ่าฮะ
ปรับปรับอยู่นะคุยกับนายกอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับเรื่องนี้ท่านนายกก็เข้าใจ
คาดว่าจะ
ท่านก็สั่งการอย่างเงี้ย
คาดว่าจะส่งระดับไหนลงไปจากในกองทัพ
ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปคิดเดี๋ยวให้เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนนะ
หรือว่าในรัฐบาล ค่ะ
อย่าเพิ่งไปกำหนดว่าเอาเป็นใครเลย
อ่าฮะ
เหมือน
นะให้มันโครงสร้างให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้กำลังทำอยู่
อืม
เหมือนเป็น
เดี๋ยวแต่ก็จะต้องเสร็จเร็วๆเนี่ยครับ
เหมือนเป็นรัฐมนตรีในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
อะไรนะครับ
เหมือนเป็นรัฐมนตรีดูแลในพื้นที่สามจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเลยป่ะ
ก็ไม่อาจจะไม่เป็นตัวแทนของรัฐบาลแล้วกันนะครับเพราะเราก็ไปควบคุมอะไรเขามากไม่เพราะเนื่องจากว่าทหารตำรวจเขาก็มี ฝ่ายบังคับบัญชาเขาอยู่แล้วนะครับก็ไปดูว่าอะไรที่จะต่อที่ทางรัฐบาลจะ จะจะช่วยเหลือได้นะครับ
เพื่อให้ขั้นตอนมัน
อย่างเงี้ย ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่
รวดเร็ว
จะได้ไม่ช้า
เอ๊ะแล้วเรื่องเรื่อง
ให้ไปอยู่ให้เป็นอยู่ส่วนหน้าเลย
ค่ะ
อ่ะ
อืม
สรุปนะครับพลเอกประวิตรบอกว่าได้คุยกับนายกแล้ว
ค่ะ
เรื่องที่จะรื้อฟื้นกลไกที่เรียกว่ารัฐบาลส่วนหน้าที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ส่งระดับรัฐมนตรีไปประจำในพื้นที่ภาคใต้
อืม
เพื่อไปประสานอำนวยความสะดวกในการแก้ปัญหาความรุนแรงแต่ย้ำอยู่คำหนึ่งก็คือที่ส่งระดับรัฐมนตรีลงไปประจำการในกลไกที่เรียกว่ารัฐบาลส่วนหน้าประจำใต้นั้นไม่ใช่ไปสั่งการตำรวจทหารเขามีสายคอมมานด์ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ สายบังคับบัญชา
แค่ไปเป็นกลเป็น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 ผู้ถืออำนาจจากส่วนกลางลงไปเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อทำให้เกิดการประสานกลไกต่างๆ
กลไกหนึ่ง อืม ประสานเจรจา ใช่ค่ะให้มันพูดคุยกันง่ายขึ้น แล้วเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจที่อยู่ในพื้นที่โดยตรง
แต่ไม่ใช่ไปสั่งตำรวจทหาร
ใช่ค่ะ เขามีสายบังคับบัญชาในการทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะคะ
ชัดเจนนะ นักข่าวก็ถามอีกไม่กระทบต่อการเจรจาการพูดคุยเพื่อสันติสุขสองกันยาจริงหรือ
อืม อืม
และไอ้ที่เรื่องจะบินเข้าประเทศมาเลเซียจะไปคุยเรื่องอะไร
ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะคะ กำหนดของบิ๊กป้อมจะไปพบกับรองนายกของมาเล
ฟังบิ๊กป้อมพูดอีกที
เชิญค่ะ
เดี๋ยวผมอยากให้ทางให้ทางทางอักษราเขา
ไปคุยก่อน
ไปคุยก่อนฮะว่าจะเอายังไงกันว่าไม่มีนะเดี๋ยวแล้วสิ้นเดือนนี้ผมจะไปมาเลอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ประชุมนะ
ครับครับไปไปคุยหลายเรื่องฮะทางด้านชายแดนนะครับเกี่ยวกับหลายกระทรวงนะครับ
เอ๊ะเห็นมีข่าวออกมาว่าวันที่เก้าเดือนหน้าจะมีประชุมครมร่วมไทยมาเล
ยังไม่รู้ไม่ยังไม่มีผมยังไม่รู้ยังไม่ทราบครับแล้วมีอะไร
โอเคค่ะ
มีไหม
ไม่เป็นไร
ไม่มีแล้ว
ไปมาเล
เรื่องอื่นจะได้ไม่เครียด
ไปคุยกับมาเลมีเรื่องอะไรพิเศษนะเกี่ยวเรื่อง
ไม่มีเศษก็ก็เรื่องชายแดนทั้งหมดนะเรื่องของเอ่อเรื่องสร้างรั้วชายแดนเรื่องด่านนะศุลกากรที่กำลังจะก่อสร้างขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องคนสองสัญชาติใช่ไหมเรื่องอะไรพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับเรื่องชายแดนเรื่องรถไปข้ามไปข้ามมาเรื่องขนส่งใช่ไหมเรื่องกระทรวงพาณิชย์ค้าขาย
อ๋อไม่ได้คุยกับรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเดียวอ่ะ
ไม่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 แล้ว
อ๋อ
ผมคุยกับรองนายกนะเดี๋ยว
อ่ะ
อืม
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจับประเด็นได้ว่าการพูดคุยสันติสุขสองกันยาจะเลื่อนไม่เลื่อน
อืม
ได้สั่งการให้พลเอกอักษราเกิดผลหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุข
ค่ะ
ไปสอบทานในเบื้องต้นกับมาลาปัตตานีกับ บี อาร์ เอ็น
กลุ่มที่คุยกันอยู่นั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้น
อืม หาสาเหตุมา
เกิดอะไรขึ้นพวกคุณเอากันไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นพวกคุณเอาเอากันไม่อยู่ใช่หรือไม่
อืม อืม
ตกลงคุณตัวจริงตัวปลอม
เออ ให้ไปประเมินสรุปกันอีกทีหนึ่ง
เพื่อประเมินกันอีกทีว่า
จะเดินต่อไหมเออจะเดินหน้าต่อไหมสองกันยาเนี่ยที่มันคืบมา
จะคุยต่อไหม ถ้าคุยต่อกับกลุ่มนี้มันจะได้เรื่องไหมมันจะเอาอยู่ไหมถ้าไม่ใช่ตัวจริงไม่เอาเสียเวลา
ตัวจริงหรือเปล่า อืม
ถูกไหม
ก็ต้องประเมินกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ประมาณนั้นน่ะนะฮะ
มอบหมายพลเอกอักษราไปนะคะ
ประมาณนั้นนะนะ ว่ากันที่จริงว่ากันที่จริงนะบก.ส่วนนะรัฐบาลหน้าประจำภาคใต้นั้นนะครับไม่ใช่แนวคิดใหม่
เคยใช้มาแล้วใช่ไหมมีคนบอก
เคยใช้มาแล้วในอดีต
อืม
ครั้งนี้ต้องเรียกว่าเตรียมปัดฝุ่นมีหนังสือพิมพ์บางฉบับพาดหัวว่าเตรียมปัดฝุ่น
ปัดฝุ่น
รัฐบาลส่วนหน้าแก้ปัญหาความรุนแรงภาคใต้ถือว่าเป็นการพาดหัวข่าวที่ ที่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 เข้าใจที่เข้าใจและรู้ background ข่าว
เข้าใจปัญหา อ่า เข้าใจรู้ background ค่ะอืม
ก็ต้องชมกันนะ
ค่ะ
เอาละครับจากเรื่องภาคใต้กลับกรุงเทพ
อืม ค่ะกับกรุงเทพค่ะ
ไปกันที่เรื่องซ้ำซาก
เออ
ไปกันที่เรื่องซ้ำซาก
ใช่ค่ะยังเถียงกันจบหรือยังคะคำถามพ่วงเนี่ยตกลง
คำถามพ่วง จบแล้ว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 
ตกลงเนี่ยเสนอชื่อ
จบข่าวเสียทีคำถามพ่วง
สวเสนอชื่อนายกได้ไหม
เราจะไปกันที่ ท่านทูตนรชิตสิงหเสนี
โฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้บอกประชุมรับกันเกือบสามชั่วโมงแล้วก็มาตั้งโต๊ะแถลงแจกแจงกับสื่อมวลชน
ไอ้เรื่องของเรื่องคำถามพ่วง ที่ผ่านประชามติ
อืม
ที่บอกว่าให้สวสามารถโหวตเลือกนายกได้นั้นจะกินความรวมไปถึงขยายความรวมไปถึง
เสนอชื่อหรือเปล่า
เสนอชื่อนายกได้ด้วยหรือไม่ประมาณนั้นนะครับอืมเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ท่านทูตนรชิตสิงหเสนีครับ
เออ อ่ะพร้อมแล้วนะคะไปกันที่ท่านโฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะท่านทูตนรชิตสิงหเสนีสวัสดีค่ะท่านทูตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านเลยครับ
ครับครับ
ค่ะ
เรื่องซ้ำซากปัญหาที่เถียงกันไม่จบคำถามพ่วงเมื่อวานมีคำตอบทุกคำตอบแล้วใช่หรือไม่ครับ
ก็มีคำตอบเดียวครับคุณดนัยครับเป็นข้อสรุปเบื้องต้นของกรธครับหลังจากที่เราประชุมกันหลังจากที่พวกเราได้เห็นผลการลงประชามติเห็น
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ผลเรื่องคำถามพ่วง
ครับ
เชิญสนชมาคุยกับเราเพื่อทราบแนวความคิดของท่านครับก็ได้บทสรุปเบื้องต้นครับ
ค่ะ
ครับครับครับทีนี้ทีนี้เอาละอยากให้ท่านทูตไฮไลท์อีกสักครั้งสิครับ
อืม
ว่า ขั้นตอนมันจะเป็นอย่างไรในภาพที่สังคมได้เห็นในเรื่องของการเสนอชื่อในการโหวตเรื่องของนายกนะครับมันจะเริ่ม kick off จากอะไรอย่างไรและใครมีบทบาทแค่ไหนเชิญฮะ
ค่ะในแต่ละช่วงเชิญค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้พูดถึงการสรรหานายกเลยใช่ไหมครับไม่ใช่การ
ครับ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนเสนอชื่อขั้นตอนแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับครับก็ถ้า สรุปสั้นๆนะครับ ขั้นตอนของการเสนอชื่อนายกเราก็ได้เอาคำถามพ่วงที่ได้ถามประชาชนมาพิจารณาแล้วเราเห็นว่าเป็นเรื่องของ บทเฉพาะกาลเพราะแค่ภายในห้าปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือแก้ไขเฉพาะบทเฉพาะกาลไม่ได้แก้ไขในส่วนของการ
ครับ
สรรหานายกโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นก็แก้มาตราเดียวครับคือมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ สองเจ็ดสองครับ
นะครับ สองเจ็ดสองครับก็คือใกล้เคียงกับตรงนั้นที่สุดเราก็เลยแก้ในส่วนนั้น
ครับ ครับ
ข้อความเดิมของเราเราก็เลื่อนมาเป็น ย้ายจาก ที่มีวรรคเดียวย้ายตรงนั้นมาลงมาเป็นวรรคสองแล้วก็เพิ่มข้อความใหม่ให้ตรงกับ
ครับ
คำถามพ่วงที่ลงประชามติไป
ครับ
อันนี้เพื่อสรุปสั้นๆก็คือขั้นตอนต่อไปสำหรับการเลือกนายกหลังจากมีการเลือกตั้งใหม่ในปีปีหน้านะครับก็คือ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือในระยะเวลาห้าปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาภายหลังการเลือกตั้งนี้
อือฮึค่ะ
นะครับ ในการประชุมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายก
ค่ะ
ให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของทั้งสองสภา หรือที่เรียกว่ารัฐสภาก็
ครับ
ค่ะ
คือเพื่อเข้าใจง่ายๆก็คือสสบวกสวประชุมร่วม
ครับ
ค่ะ
กันและโหวต
ครับ ครับ
นั่นข้อหนึ่งข้อสองที่สำคัญคือในการเสนอชื่อบุคคล
ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น ที่จะเป็นผู้เสนอ โดย
ครับ
อืม
ต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
หนึ่งในสิบนะฮะ
อืมหนึ่ง
หนึ่งใน
ครับอัน
ในสิบ
สิบ
นี้ก็คือ
ของสภาผู้แทน
ทั่วไป ครับไม่ได้แตกต่างกับรัฐธรรมนูญฉบับเดิมๆก็คือ
ค่ะ
ครับ
มีผู้เสนอชื่อแล้วก็ขอผู้รับรองครับก็อย่างน้อยหนึ่งในสิบรับรอง
ค่ะ
ครับ
นี่คือข้อสอง
ครับ
อืม
ข้อสามพูดถึงพูดถึงบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อ
ครับ
ต้องไม่มีต้องมีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบที่ตรงนี้ที่ที่ แจ้งไว้ แล้วก็กกตประกาศตามมาตรา แปดสิบแปด
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ก็มีขมวดเงื่อนไขไว้อีกนิดนึงว่าเฉพาะจากบัญชีรายชื่อพรรคการเมือง
ครับ
ที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนไม่น้อยกว่าร้อยละห้า ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่
อืม
ครับ
ก็คือใครก็ได้ที่เป็นอยู่ในรายชื่อของพรรคการเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคใหญ่ที่สุดแต่ว่าอย่างน้อยก็เพื่อให้เกิดความชอบธรรมก็อย่างน้อยท่านควรจะมีสสสักไม่ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าแล้วกันครับ
สส
ครับ
นั่นแหละแค่นั้นนะครับ
ครับ
ไปข้อสี่ มติของรัฐสภาที่จะเห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดเป็นนายกรัฐมนตรีต้องกระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนก็ได้ได้ทราบว่าใครโหวตให้ใครและมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
ครับ
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา
ครับ ครับ
ก็คือไม่ใช่สสห้าร้อยแต่เป็นสสห้าร้อยบวก วุฒิสองร้อยห้าสิบก็คือใครที่จะได้รับเลือกก็ต้องได้เกินกึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งของเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ
ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะ
ถูกต้องครับ
ครับ
อืม
เอานั่นนั่นนั่นคือขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ก็จบ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีข้อห้าติ่งไว้ว่า
ครับ
ค่ะ
ในกรณีที่อาจไม่อาจตั้งตั้งนายกรัฐมนตรีจากผู้มีรายชื่อตามมาตรา แปดสิบแปด ได้
อืม
ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดจะป่วยจะเปลี่ยนใจจะลาออกอะไรก็แล้วแต่
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งอาจเข้าชื่อเสนอต่อประธานรัฐสภาเพื่อให้รัฐสภามีมติยกเว้นได้ก็คือกลับไปเรื่องสสอีกส
ครับ
ค่ะ
สท่านพรรคการเมืองท่านหาเสียงเข้ามาเพื่อเป็นรัฐบาลแต่เกิด
ครับ
อืม
บังเอิญหาชื่อคนไม่ได้ก็เป็นการตัดสินใจของท่านคือสสนะครับ
อ่าหาไม่ได้ ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับสว
ค่ะ
ครับ
ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
อือหือ
อืม
เสนอชื่อเข้าชื่อกันเสนอต่อประธานรัฐสภาให้รัฐสภามี
ครับ
มติยกเว้นได้
อืม
ข้อนี้เรามองว่าเป็นการยกเว้นบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเราจึงบอกว่าให้สวเข้าไปมีส่วนด้วยก็มติของรัฐสภาตามข้อห้าที่อ่านเมื่อกี้เนี่ยต้องไม่น้อยกว่าสองในสามของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาก็คือสองสภาร่วมกันโหวต
ครับ สองในสามของเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ
ร้อยห้าสิบ
ถูกต้องครับ
ครับ
เสร็จแล้วเมื่อผ่านอันนี้แล้วเมื่อได้รับการยกเว้นก็คือหมายความว่าไม่ใช้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบแปด เนี่ย
ครับ
รัฐสภาก็กลับไปดำเนินการเพื่อเสนอชื่อและให้ความเห็นชอบตามข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้
ค่ะ
เราใช้คำว่ารัฐสภาเพราะว่าทั้งสองสภาเกี่ยวแต่ถามว่าเกี่ยวยังไงต่างกันยังไงก็กลับไปเรื่องเดิมครับ
โหวตอืม
ครับ
คือคนที่เสนอชื่อก็ยังเป็นสสอยู่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการโหวต สองสภาร่วมกันเราถึง
ครับ
ค่ะ
ใช้คำว่ารัฐสภามีคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมใช้คำว่ารัฐสภา ซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าไม่มีซ่อนครับ
ครับ
อืม
ครับเข้าใจเข้าใจที่นี่ที่นี่ ในการโหวตเลือกนายกรอบที่สองนั้นนะครับอำนาจในการเสนอชื่อยังเป็นของสสเพียงแค่ยกเว้นให้เสนอชื่อบุคคลที่อยู่นอกบัญชีพรรคการเมืองได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วครับคุณดนัย
เพียงแค่เวลาโหวตก็ยังต้องกลับมาร่วมกันสองสภาในการโหวตเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ไอ้โหวตครั้งที่สอง
เสียง
โหวตรอบที่สองเนี่ยจะต้องใช้เสียงไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่
เหมือนกันทุกอย่างครับก็ก็ก็เพียงแต่เปิดให้
กึ่งหนึ่งเหมือนกันกึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ให้ ให้ให้เสนอชื่อคนนอกบัญชีได้แต่ก็ยังต้องได้มากกว่ากึ่งหนึ่งของสองสภาอยู่ดีครับ
อ๋อมากกว่ากึ่งหนึ่งมากกว่า สามเจ็ดหก นะคะ ไม่น้อยกว่า สามเจ็ดหก
ยังต้องใช้เสียงอย่างน้อยสามเจ็ด
ต้องครับ
สามเจ็ดหกเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
หกเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคประมาณนั้นเอาละครับมาถึงเรื่องที่สองนะฮะ
ค่ะ อืม
ที่บอกว่าห้าปีแรกสวแต่งตั้งมีอำนาจ ร่วมในการโหวตเลือกนายกนั้นนะครับถ้าชั้นเดียวเชิงเดียวจริงๆนะครับเทอมห้าปีเนี่ยมันไปสอดคล้องกับวาระของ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 สวแต่งตั้งพอดีหมายความว่าห้าปีแรกสวแต่งตั้งมีสิทธิ์ร่วมโหวตเลือกนายกสองครั้ง คือครั้งจากการเลือกตั้งครั้งแรกปีศูนย์
ครั้งแรกปีเต็ม
และอีกอีกอีกสี่ปีข้างหน้าถูกไหมฮะ
ถ้าอยู่สิ
เขามีสิทธิ์โหวตนายกได้สองครั้งถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับภายใต้สมมติฐานว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอม
โอเคสมมุติว่ารัฐบาลชุดแรกหลังการเลือกตั้งอยู่ไม่ครบเทอมมีการยุบสภา
อยู่ครบเทอมอืม
ระหว่างห้าปีแรก เมื่อยุบสภาก็ต้องมีการโหวตเลือกนายกใหม่ เอาละคราวนี้อำนาจของสวแต่งตั้งที่จะร่วมโหวตเลือกนายกยังมีอยู่ ยังยังยังเป็นอำนาจที่มีอยู่ทุกครั้งที่มีการยุบสภาและต้องเลือกโหวตนายกหรือไม่ครับ
ภายในห้าปีถูกต้องครับ
ถ้ายังอยู่ในช่วงห้าปีไม่ว่าจะมีเลือกกี่ครั้งยังโหวตได้หมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอเคชัดเจน
อยู่ในกรอบห้าปีถือว่าอยู่ในกรอบห้าปี
ไม่รู้ล่ะคุณยุบสภาสิบครั้งก็มีสิทธิ์ร่วมโหวตเลือกนายกด้วยสิบ
กี่รอบเออ
สิบ สิบรอบเหมือนกันนะประมาณนั้นนะนะฮะ
สิบรอบเลยอืม
ภายในห้าปีถูกต้องครับ
อืม โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ยึดกรอบห้าปีเป็นหลักนะคะนี่ถือว่าชัดเจนอืม
ยังมีประเด็นอะไรที่น่าพูดถึงอีกบ้างครับท่านทูตครับ
ก็ประเด็นว่าเราเราพิจารณาจากอะไรนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
ครับ
หลักการกว้างๆก็คือว่า รัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้รับการยอมรับ
ครับ
ค่ะ
คำถามพ่วงได้รับการยอมรับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมาทำก็คือแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับผลการลงประชามติก็คือสอดคล้องกับคำถามพ่วง
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็พิจารณาว่าคำถามพ่วงว่าอย่างไงเขาเขียนไว้ชัดว่าในระยะเวลาห้าปีแรกเพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่าเพราะฉะนั้นก็เป็นบทเฉพาะกาลไม่จำเป็นต้องไปแก้บท
อืม
ครับ
ถาวร
อ๋อ
ครับ
ก็คือหลักการที่เราใช้
ค่ะ บท
นะครับถามว่าแล้ว ที่ตัดสินว่าสสเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะเสนอมาจากไหนก็ มาจากคำถามที่ท่านตั้งนะครับ
ครับ
ว่า มี มี ระบุว่าที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้จะพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกทุกคนอ่านก็เข้าใจตรงกันว่าให้ความเห็นชอบไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้
ครับ ครับ ครับ
ถัดไปเราก็ดูหลักการว่าที่เราเคยยกร่างไว้คืออะไรเราก็คิดว่า ต้องไปดูว่า มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเรื่องการเลือกนายกนั้นเป็นยังไงเราก็เขียนคิดว่า มันสอดคล้องกับหลักการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีของประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ ครับ
อืม
ก็คือนายกมาจากการดำเนินการของสภาผู้แทน และได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนเพื่อให้การดำเนินการ
ครับ
บริหารประเทศของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความราบรื่น
ครับ
นั่นแหละครับเหตุผลสั้นๆแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันอันนี้ถือว่าชัดเจนและขั้นตอนจากนี้ในส่วนของกรธจะยังไงคะกรอบเวลาของเราอะค่ะ
ครับกรอบเวลาก็คือตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวเรามีเวลาสามสิบวัน
ค่ะ
อืม
ที่จะพิจารณาแก้ไข
อืม
ก่อนส่งศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับถ้าตั้งแต่วันที่สิบที่ประกาศผลอย่างเป็นทางการประชามติเราก็คาดว่าประมาณวันที่แปดน่าจะประมาณถูกต้องแปดกันยาต้องส่งถึง
อืม ค่ะแปดกันยา
ศาลรัฐธรรมนูญภายในสามสิบวันแต่เท่าที่ดูแล้วเราได้ข้อสรุปเบื้องต้นแล้วนะครับหลักการเหตุผลไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างมากอาจจะแก้ไขถ้อยคำบางประการซึ่งผมก็ไม่สามารถคาดการได้นะครับแต่ว่าในชั้นนี้เราก็พูดกันไว้ว่า
อืม อืม
ก็ขอมาดูอีกทีและภายในต้นสัปดาห์หน้าก็คือปลาย เดือนสิงหาน่าจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญได้ครับ
อืม ปลายสิงหานะ
โอเค
นั่นคือขั้นตอน
คะส่งศาลรัฐธรรมนูญ
ก็แบ่งแบ่งอำนาจหน้าที่กันชัดเจน
ครับ ครับ
ว่ากรธมีมติแล้วก็มี ร่างเพื่อส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญถ้าใคร เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ ชี้แจงหรือทักท้วงไปยังศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็มีเวลาสามสิบวันที่จะ
ค่ะ
ครับ
พิจารณาว่าที่เราร่างไว้ถูกต้องตรงตาม
อืม
ครับ
รัฐธรรมนูญและตามผลประชามติหรือไม่ครับ
ครับเอาละครับก็ครบถ้วนขอบพระคุณมากครับท่านทูตครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านทูตนรชิตสิงหเสนีค่ะ หนึ่งในโฆษกคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับประเด็นข้อพิพาททางความคิดระระหว่าง playmaker ระหว่างกลุ่มต่างๆในกระดานการเมืองนะครับ มันเป็นเรื่องสวแต่งตั้งมีอำนาจมีสิทธิ์ในการร่วมเสนอชื่อนายกคนนอกด้วย หรือไม่ประเด็นเดียวอย่างอื่นไม่มีอะไร
นี่แหละที่ถกเถียงกันมาสองอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้แหละค่ะ วันนี้ก็ถือว่าชัดเจนที่สุด
นะ
เพราะว่าอยู่ในมือ
จบข่าวสักที
กรธเป็นคนร่าง เพราะฉะนั้นกรธสรุปมาแบบนี้ก็จบแบบนี้ค่ะ
ก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเห็นด้วยกับแนวคิด
ของกรธหรือเปล่า
ของ กรธหรือเห็นด้วยกับแนวคิดของสนชก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
สนชบางคน อืม ค่ะ
ก็แล้วแต่แต่ในสนชเขาแตกแตกความคิดกันออกมาเป็นหลายกลุ่มนะ
ใช่ เขาเห็นไม่ตรงกันเหมือนกัน
ก็แล้วแต่เอาละครับเอาละครับ
อืม
เอาละครับ
จบเรื่องนี้กันสักทีสำหรับช่วงนี้นะ เดี๋ยวมีประเด็นใหม่ก็ว่ากันใหม่
มีประเด็นใหม่ทะเลาะกันใหม่
เออ เดี๋ยวไปดูมีประเด็นใหม่อะไรอีกก็ค่อยว่ากันใหม่นี้ถือว่าจบละพอละ
คนไทยชอบตีความ
อืม
มีคนแซว
อ๋อ เขียนให้ตีความอ่ะ
เขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ย มันมีสองอัตลักษณ์
คือ
อัตลักษณ์ที่หนึ่งก็คืออัตลักษณ์ปลาทอง
<laughs> ความจำสั้น
ความจำสั้น
<laughs> ชอบคำนี้จริงๆ และอีกอัตลักษณ์หนึ่งคือ
สังคมปลาทอง
อืม
อัตลักษณ์ที่สอง
ค่ะ
อัตลักษณ์ศรีธนญชัย
เออ
สังคมศรีธนญชัยชอบจัง
ตีความเก่ง ตีความเก่ง
ไปความกันจัง
ตีความเก่งเนาะ แล้วตีได้ไม่เหมือนกันด้วยนะ ประโยคเดียวกันเนี่ย ตีความเก่งไง
อย่างเช่นเขาบอกว่าไอ้ตอนเอาคำถามพ่วงไปถามประชาชนน่ะ
เออ
ก็ถามเขาแค่เรื่องเอ๊ะให้สวเนี่ย
โหวต
ร่วมโหวตเลือกนายกด้วยในห้าปีแรกดีหรือไม่เห็นด้วยหรือไม่
เออ แล้ว
พอเขาพอประชาชนเขารับเขาเห็นด้วย
งอกมาอีก
งอกอีก
<laughs> งอกมาอีกเสนอชื่อได้ด้วย
บอกเอ๊ะ นอกเหนือจากโหวตเลือกนายกก็ควรจะสามารถเสนอชื่อนายกคนนอกได้ด้วย
โหวตนะ อ๋อนี่ตีความละ
นิติความละที่นี่ก็มีคนแย้งบอกว่าถ้าคุณจะให้ไปไกลถึงขั้นให้สวแต่งตั้งเสนอชื่อนายกคนนอกได้ด้วยไอ้ตอนทำคำถามพ่วงไปถามประชาชนน่ะทำไมไม่เขียนถามก็ไปเลย
<laughs> นี่ตีความ ไม่เขียนล่ะ เออจะได้รู้เลยประชาชนเห็นด้วยกับไม่หรือไม่เห็นด้วยกับอันนี้ขอโหวตจะมาเสนอชื่อด้วย
เออ มีคนตอบ
ว่า
ลืม จริงๆมีคนตอบอย่างนี้จริงๆไม่ใช่สนชบางคน
<laughs> อ๋อเหรอ สังคมปลาทองเหรอ อ๋อสนชบางคน
ลืมเขียน เขียนไม่ทัน
อืม อ๋อเหรอ
ไม่ทันคิด
อืม
มีอย่างนี้ด้วยเว้ย
ไม่ทันคิด
โอ้จริงๆ
ค่ะ
ตีความมาได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องที่ผ่านประชามติมาแล้วก็ยังมาตีความกันอีก
เถียงกันได้นะจบละ
ที่จริงนะ เอาให้มันทะลุเลยไหมไปถามประชาชนอีกรอบเลยดีไหมเสียเงินอีกสัก สามพัน ล้าน
อืม
ไปถามประชาชนอีกรอบไอ้ที่บอกว่าคุณรับคำถามพ่วงอะนะ คุณเอ่อไอ้หมายความว่าอย่างไรคุณจะเอาแค่ไหนเออ
อืม พอเถิด สามพันล้านไม่น้อยนะไปเลือกตั้งเลยดีกว่ามาหลายคนบอกรีบๆทำอะไรเหอะจะได้ไปเลือกตั้ง
ทีละสามพันล้าน เอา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 โอเคโอเคพอพอโอเค
<laughs> อ่ะ ช่วง
เราจะเบรกในช่วงหน้าไปกันที่เรื่องใกล้ๆตัวใกล้ตัวจริงๆและข่าวดีด้วย
ใกล้ตัวมากนะคะ ใช่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ